สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กะว่าจะช่วยแมรี่ปอกหน่อโจดให้เสร็จถึงจะกินข้าวด้วยจ้ะนี่ก็เที่ยงแล้ว ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ พี่โย เหมือนหนังปอตั้งนานแต่จะแค่นี้อยู่ด้วยจ้ะ เออมันนอนนอนนะจ๊ะนี่ในนี้ยังเหลืออีก ครึ่งนึงเลยจ้ะนี่นะ ทำไมพี่โยคิดว่าพี่โยหามาได้ไม่เยอะเลยจ้ะแต่ว่าพอมาปอกเรายังเยอะเลย โยก็เลยมากินข้าวก่อนนะจ๊ะนี่ จ้ะมาดูกันว่าพี่โยได้อะไรกินข้าวเที่ยงนะจ๊ะข้าวเที่ยงข้าวเช้ารวมกันเลยนะจ๊ะดิ เอฟ ซี คนไหนที่ยังไม่ได้กินก็มากินกับพี่โยนะจ๊ะ นี่ก็เป็น ผักเสียนดองนะจ๊ะนี่โอ้ อันนี้ รอบสองนี่คือเหลือแค่นี้เลยนะจ๊ะ ตอนนั้นแมรี่จัดการ ไปแปรสภาพเป็น ให้มีมูลค่าเป็นเงินไปแล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็น้ำพริก พริกปลาป่นนะจ๊ะนี่พริกปลาผง
ถ้าโรงงานของนิ้งก็สั่งมาอีกเลยต้องไป
เล็บ <laughs> พี่โยยังดำอยู่จะกำลังเนี่ยได้อาบน้ำเลยยังไม่ได้เปงนะจ๊ะนี่ พริกปลาป่นนะจ๊ะ
กินคนเดียวกินไปเลย
อันนี้ก็ดอกกระเจียวจ้ะอันดอกกระเจียวต้มนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ ผักกระถินนะจ๊ะคือป่าบาพี่โยเรียกผักกระเสดนะจ๊ะผักกระถินสดนะจ๊ะนี่ มาเลยจ้ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ้านี่ ผักเสียนดองของชอบของโปรดนะจ๊ะนี่ แค่ได้กินผักเสียนดองก็ น้ำลายแตกรอนะจ๊ะ
เขาขายปลาพักเสียนแบบนี้ทิ้งไม่เดียว เดี๋ยวนี้บัดจะลงไปดูเอาอีกเจ็ดตอนขำๆเลยก็มาขายทิ้งเมื่อไหร่จ้ะ
โยกินคนเดียวขออนุญาต ซาวเลยจ้ะ ถ้าว่า มือพี่โยไม่เปื้อนนี่พี่โยขยำเลยจ้ะนี่มือ เล็บยังดำอยู่จ้ะยังไม่ได้แปรงยังไม่ได้อาบน้ำก็เลยยังไม่ได้แปรงนะจ๊ะ จ้ะ น้ำพริกปลาผง
หอมรุมเลยแม่ก็เลยจะ นั่นผิวไปเดี๋ยวไปจบโลกเลย
มากินอีกรอบก็แม่เที่ยงเลยเด้
หอมต่างปลาปนหอมต่าง ไอ้พักเสียนดงเลยจ้ะ เตะตะมูกชุยๆเลย
นี่ก็ผักเกษตร หรือว่าถ้าถ้าเป็นแถวภาคกลางเขาจะเรียกผักกระถินนะจ๊ะแต่ว่าพี่โยก็เรียกแต่ผักเกษตรนี่เลยจ้ะ คำใหญ่ๆไปเลย อืม นี่ก็สำหรับดอกกระเจียวลอยน้องนิ้งซื้อมาด้วยจ้ะเนี่ย กะว่าจะปอกให้เสร็จเราค่อยกินข้าวเลยไม่ไหวด้วยจ้ะ ก็เที่ยงได้แล้วก็เลยได้เวลากินเวลาไปพี่โยทำงานก็เที่ยงก็กินข้าวพอดีนะจ๊ะ
สองเวลามันต้องหิวแหละเริ่มหิว เมลี่ก็ข้าวเจ้าก็ยังไม่กินหรอกจ้ะแต่ว่ากินข้าวเหนียวไปแล้วปั่นหนึ่งเมื่อวานนี้ของหลงโยเขาเหลือมาจ้ะข้าวเหนียวก็เลยเมลี่ก็เอาไปอุ่นก็เลยไปเอามากินเลยจ้ะ
ไปหาหนอโจดวันนี้ก็ กุญแจห้องนอนและกุญแจห้องที่ทำงานหายเลยจ้ะ ไปหลวงในป่าหนอโจดจักหลวงตรงไหน ดีแบบมีสำรองไว้บ้านได้จ้ะ แต่กุญแจที่ทำงานเราจะต้องไปปั๊มใหม่ ผักเสียนดองแมรี่อร่อยไม่อร่อยก็นั่นนะจ๊ะคิดด้วยเองเพราะว่ามี เพื่อนที่ทำงานของน้องนี้นะจ๊ะ ออเดอร์สั่งมาเลยจ้ะแบบขอผักเสียนดองอีกนะจ๊ะ เลยไม่ได้
คนละสองถุงสามถุง ห่อหมกเขาก็สั่งเลยจ้ะแต่แต่ไม่มีโนโจดห่อไม่มีนั่นห่อให้เขาจ้ะ เขาก็ถามหาห่อหมกเลยจ้ะแต่ว่าไม่มีนมใหม่ไม่มีโนโจด ได้มากก็ได้ไม่มากก็จ้ะมันก็ไม่ได้พอจะไปห่อไปให้ก็
ผักเสียนแมรี่ก็ทำไปแค่ถุงละสิบบาทจ้ะ ลูกหนูนาได้มาเอาไหมล่ะ
ไม่เห็นได้มาเอาหรอกลูกแจ้งน้องแนนโทรติดไหม
ดอกกระเจียวก็หวานดีแต่อากาศมันเชิงแข็งนะ แต่กินได้แต่ดอก
กระเจียวแนวนี้ก้านมันแข็งน่ะจะมันเป็นยังไง มันไม่ค่อยนิ่มเหมือนกระเจียวบ้านนอกเองน่ะ อันนี้เป็นแบบกระเจียวก็ปลูกนะจ๊ะนี่นะ
เขาเพาะเลี้ยง
ปลูกขาย
ขายโดยตรงเลยจะปลูกขายโดยตรง
การไหนที่มันงอกก็ตรงหน้าน่ะจะแบบนั้นแล้วมันจะอ่อนถ้าได้อ่อนเลยอย่างนี้แล้วโอ้ยกินได้หมดเลยจ้ะ โอนมันได้มันก็นี่น่ะแต่มันผักกินได้หมดเลย อันนี้ต้องคนไอ้ ตุ่นมันเป็นแต่แข็ง
นะจ๊ะผักเสียนดองด้วยจ้ะ นี่จ้ะ กินข้าวอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินข้าวซ่าน้ำพริกของพี่โยต้องได้จ้ะนี่นะ กินอะไรก็อร่อยจ้ะ
ไปตลาดนัดแต่ว่าดูมันฝนจะตกเนาะแดดแดดวันนี้
พรุ่งนี้ก็จะได้ เวลาที่แมรี่ไปเดินดูแลกิจการที่เดินจะวันพรุ่งนี้ วันที่สิบเก้าจ้ะ
เอาอีกจักกิโลเขาเขาอยู่ห้องจับท้องได้ เขาเอาจักกิโลเลย
เอามาแต่ตอนก็ได้เอามา เอา
กิโลหนึ่ง เขาเขาให้คนผิดไปเลยใช่ไหม
ตามไปด้วยเอา ตอนตามรอยที่ไหนก็ได้คือ ตามรอยที่อเมริกา จะสื่อถุงอ่ะหาที่ต้องถุงไหวของเองได้แล้วก็ นั่นแล้วก็มาที่เหลือมาซื้อ พริกเอ่อพริกป่นอ่ะ ครึ่งกิโลก็ได้ร้อย แต่คอยดูผู้นี้จักพี่โยจัดยังไงด้วยจัน นอโจดก็ไม่ค่อยออกว่าจะไปตัดต้นมันกันน้องแนน ไม่ใช่น้องแนนตัดต้นมันหรือว่าจะ ไปคอยตัดยอดตัดยอดให้ ตัดยอดตัดต้นแล้วให้น้องแนนมัดอ่ะ จะเขาทำของมัดอะไร
ยี่สิบห้าต้นก็ พันละพันละ เรื่องนี้ไม่ถูกว่ามันพันละพันสองหรือยังไง
ไหวถ้ามัดละยี่ห้านี่
มันได้ยี่สิบห้า
ตอนนั้นเคยไปเหมือนยี่สิบ
นั่นติดไปอันนั้นก็เอายี่สิบมาขึ้นต้นหนักหนึ่งอันนี้ก็ต้นหมากต้นนี้ก็มีแต่ยี่สิบห้าหนักง่าย ดีมัดก็โรยนึง
อันนี้ก็นับง่าย
พันละสองร้อยยี่สิบหรือไงนี่นะ
ยี่สิบก็นับง่าย
ตอนนั้นมันพันละสองร้อย
ถ้าต้มเองเด็ดดอกต้มเฉยๆได้บ้างเนอะ มันแข็งโพดที่ไม่ได้เลยการ เมื่อจันทร์ ผักก็มีแต่ผักอร่อยๆจ้ะ เลือกไม่ถูกเหมือนกันตัวนี้กินผักอะไรก่อน
ดอกผักกระเตละถูกผลก็งาม
ว่าดีจ้ะ เด็ดจันผักเตียนดองแมลี่ กินมาไล่กับมดชามันนั่นแหละจ้ะ
เดี๋ยว
กินไหมล่ะ
โอ้ก๋วยจั๊บไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนี่แหละ
ก็เลยก็จับ
จานนี่แหละอร่อยแล้ว
เจ้านี่คือใครของใคร
ของร้อนไปที่นี่เลย
ไม่ใช่ของนั่นใช่ไหม
เยอะ ของหน่อยของหน่อยตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก๋วยจั๊บ
ผักจานหนึ่งก็จะหมดคนเดียวเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะนี่กินข้าวกับพี่โยนะจ้า หมดเลยจ้ะ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะ ผักเสียนจะกระเหลือพอยุบไหมจ๊ะนี่เหลืออยู่แค่นี้จะจากชามหนึ่งเนี่ย ถ้ากับเศษก็เหลือแค่นี้หยอดกระเจียวก็เหลือแค่นี้จ้ะ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า